ถนนมันเป็นแบบเนี้ยบางทีก็งงนะปั่นจักรยานเนี่ย จะข้ามเลนไหนดีดีนะเขาจะมีรูปจักรยานเห็นไหม
สมศรีมาอยู่ใหม่ๆก็ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันเพราะมันจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาเนาะกูจะไปทางไหนวะเพื่อนสาวกันแหละ เพื่อนสาวดิวนี่แหละเจ้าพาปั่นจักรยานเมื่อก่อนมันปั่นจักรยานเนาะ พาปั่นจักรยานรอบโคเปนเฮเกนหมด <laughs> เวลาไปไหนที่ไม่เคยนั่งแท็กซี่ไม่เคยนั่งรถเมล์เลยนะนั่งแต่จักรยานเจ้า วันนี้สมศรีจะไปซื้อเนื้อหนองลายไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวนานแล้วเนาะ อันนี้ไปเจอเชอรี่ร้านนี้มันถูกดีนะ อันนี้เป็นร้านแขกร้านแขกที่นี่มันจะเป็นเหมือนร้านส่งเนาะมันถูก แต่ถ้าซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะแพงค่ะของพวกเนี้ย ราคาก็ครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันนะเป็นบางอย่างเนาะมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างหรอกแต่มันจะถูกมาก เห็นไหมเหมือนอะโวคาโดน่ะถ้าซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตกะ18โครนหรือว่า20แต่ถ้าซื้อที่นี่กะ4ลูก10มะม่วงก็เหมือนกัน มะม่วงก็2ลูก15ถ้าซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะแพงจะไปซื้อพริกสด จะไปซื้อพริกขี้หนูอะแต่มันมีแต่สีเขียวแต่ก็ซื้อนะเพราะว่าต้องเอามาใส่ยำ ซุปมะเขืออย่างเงี้ยเจ้าซุปหน่อไม้ มีทุกอย่างเจ้าทีเนี้ยไปที่นี่ทีเดียวจบมีทุกอย่าง มีเนื้อมีของทะเลด้วยแต่วันนี้มันเป็นวันจันทร์เนาะเมื่อวานเขาคงจะขายดีของเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ สมศรีก็ว่าสมศรีไปเจ้ามันกับเจ้าน่ะมัน10 โมงแล้วเนาะพอทีนี้ร้านมันเปิด10 โมงไง
ยังดันจอดจักรยานเตี่ย
เลก็มี
เฮาละอ่ะถอย มันหัวหนักเร็ว move Mom heavy เอาฟิฟิ go away ลูก แม่ใจเย็น ซื้อของมา ต้นหอมอันนี้หักผักชีเอามาจากบ้านเป็นสาว จะไปซื้อเนื้อน่องลายมันไม่มีนะคะวันเนี้ย เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ทำละหอมป้อม มะม่วง ซื้อร้านแขกมันถูกเลยพริก สีแดงก็มีอะไรเสื้อนี่มาเจ้า ตั้งแต่อยู่ก็อีเปลี่ยนสาวนะ นั่งกินเพชรพริกโลนอีก3เตี่ยน่ะ ซื้อมะเขือมาซุปให้เพื่อนสาววัน พุธอะวันพุธวันพัดวันพุธก็น่าจะเพราะว่า จะไปจัดบ้านให้เพื่อนสาว เพื่อนสาวที่เป็นฝรั่งอ่ะ นางบอกเขาไปจัดบ้านให้เพราะว่านาง ไม่มีเวลานางทำงานเนาะ โอ้เหนื่อย แต่ละมื้อแต่ละวัน นี่มะนาวถ้าซื้อร้านแขกก็จะถูกถ้าซื้อร้านฝรั่งก็จะแพงนะคะ อันนี้10โคน10 บาท10โคนบ้านเขานี่แหละบ้านเราก็50 บาท5ลูก อันนี้7ลูก ซื้อแบบนี้มันจะถูกก็ซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตมันแพง นี่แหละชีวิต อะโวคาโดก็ถูกถ้าเราไปซื้อ ร้านแขกอะ ร้านแขกที่นี่นะแต่ที่อื่นหัวจะ มันเป็นร้านส่งหรือเปล่าประมาณนั้นแหละทำได้อย่างนักวันเนี้ย ได้แค่นี้แหละเจ้า แม่เป้ามา2แก่น2แก่นได้75 บาท